คนวันนี้เราจะพาไปเล่นเกมที่หลอนมากๆเลยนะคะชื่อเกมนี้เลยนะคะ เนี่ยมีรูปลูกตาด้วย อันนี้ก็อยากเล่นนะคะฮอคีย์บอร์ดเดี๋ยวค่อยเล่นนะ เนี่ยเราเล่นไปแล้ว เราได้เสียงคำว่า ออเลเลรออเลรอนไม่รู้อะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปเลย ทุกคนรู้ไหมว่าเสียงใคร เสียงเราเอง เดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงก่อนนะทุกคน นี่มีทางลัดด้วย โอ้ ทางลัดต้องเริ่มใหม่เลย มันจะมีคน เออขอเราเพิ่มเพื่อนนะคะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ ทุกคนจับตาดูตรงนี้ไว้ดีๆนะ จับตาดูไว้ตรงนี้เลย รอดูนะ เฮ้ย อันนะ ฮัลโหล นี่นะคะ เราเรา เราปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธ ปฏิเสธนั่นก็คือแบบ คือเราแบบไม่รับเป็นเพื่อนนะคะ เราจะพิมพ์คุยกับเขานะคะ เฮ้ย เราจะดันเขาตกลงไปนะคะ อืม ดัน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 เพื่อน ดันมัน ดันมัน ดันมันเพื่อน คือทุกคนดันทีไรเขาก็ไม่ตกเลยอ่ะ แปลกชิบหายวะ เดี๋ยวก็จะลองไปดูนะคะ บ๊อบบี้ เฮ้ย ออกไม่ได้ ในที่สุดก็ออกมาได้นะทุกคน ไม่ปลอดภัยอะไรไม่ปลอดภัยวะ เอ้ย อ่า รอดรอดรอดแล้ว รอดแล้ว เราว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยแน่ ฮึบ เอ้า ปลอดภัย ปลอดภัย เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ตอนเราเล่นไปนะคะ เราก็เจอนะคะ แบบรูปภาพแบบนี้ เป๊ะเลย เป๊ะเป๊ะ ก็จะไม่ต้องมาบอกว่ารัก อะไรวะ อ้าว อีดอกทอง ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารัก เราไม่เป็นเว้ย แล้วกูจะร้องทำไมวะ ขึ้นยากนะทุกคน ทุกคนเราตก ว่าอีดอก อีดอกทอง อีดอกทอง ควาย ทุกคนคือเราสงสัยมาก เขามีคำแบบนี้ไว้ทำไม เขามีไว้ทำไมอ่ะ คำว่ากด กด ทุกคนเขามีคำอะไรไม่รู้อ่ะ บอกว่ากด แต่เรากดดูแล้วมันไม่ เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย ไป ทุกคนคลิปจะมีแค่นี้นะคะ รอต่อ อี พี สอง เพราะว่าเราติดนะคะ บ๊ายบาย